สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LulaChannel นะคะ สำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศของเส้นทางเลี่ยงเมืองเพชรบูรณ์กันนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจอยู่ในเส้นทางเส้นนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยก็จะขอแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ ขับรถส่วนตัวมาจากกรุงเทพ จะผ่านเพชรบูรณ์ไปหล่มสัก หรือจากหล่มสักจะไปกรุงเทพนะคะ ซึ่งจำเป็นที่จะต้องผ่านเพชรบูรณ์นะคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องเข้าเมืองเพชรบูรณ์นะคะ ให้เพื่อนๆมาทางเลี่ยงเมืองได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมาจากกรุงเทพ ก่อนที่จะเข้าถึงตัวเมืองเพชรบูรณ์นะคะ ถึงแยกบ้านโตก ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ทางเลี่ยงเมืองจะไปหล่มสักนั้นจะอยู่ทางซ้ายมือของเพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆขับตรงมาทางเส้นนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นถนนที่สะดวกสบายเห็นไหมคะ เป็นถนน4เลนนะคะ แล้วจะออกไปบรรจบเส้นหล่มสักสระบุรี ตรงบ้านนางั่วนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆมาจากหล่มสักจะไปกรุงเทพ ก็ไม่ต้องเข้าเมืองนะคะ ไม่ต้องเข้าเมืองเพชรบูรณ์ ให้เพื่อนๆสังเกตปั๊มปตท.อยู่ตรงนางั่วจะอยู่ด้านขวามือของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีไฟแดงนะคะ ให้เพื่อนๆเลี้ยวขวาเข้ามาเส้นเลี่ยงเมืองตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมาออกตรงบ้านโตกนั่นเองค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศของเส้นทางสายนี้นะคะ จะไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังเลยล่ะค่ะ ขอแนะนำนะคะ บอกได้เลยว่าเพื่อนๆจะอดใจไม่ไหวเลยนะคะ ที่จะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆของเส้นทางเส้นนี้นะคะ จากที่ให้เพื่อนๆชมเห็นไหมคะว่าเพื่อนๆจะมองเห็นภูเขานะคะ ภูเขาล้อมรอบเมืองเพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็จะมีแปลงพืชไร่นะคะของชาวเกษตรกร แล้วก็ท้องทุ่งนานะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปนี้นั้น นาข้าวกำลังงอกนะคะ ยังไม่โตเต็มที่ เนี่ยถ้าข้าวโตเต็มที่นะคะ บอกเลยค่ะว่าบรรยากาศนั้นก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ แล้วที่พีคที่สุดเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สังเกตเห็นไหมว่า LulaChannel พาเพื่อนๆมาที่นี่ จุดประสงค์ตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆจะมองเห็นกระท่อมปลายนาไหมคะ นี่เลยค่ะ จุดพีคที่สุดของตรงนี้นะคะ จะอยู่ตรงกระท่อมปลายนาเนี่ยแหละค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ที่เราเนี่ยผ่านท้องนาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะผ่านมาหลายที่นะคะ ก็ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะที่เนี่ยจะสังเกตได้ว่าท้องนาของที่เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นกระท่อมไหมคะ กระท่อมปลายนาที่เขาปลูกสร้างไว้เนี่ยนั่นหมายความว่าเขาเอาไว้พักผ่อนหลังจากเสร็จภารกิจในท้องทุ่งนา เอาไว้หลบแดดหลบฝนนะคะ เวลาที่แดดร้อนหรือฝนตกอะไรทำนองนี้นะคะ เห็นไหมคะ หลังเล็กๆเล็กๆเล็กๆกระจัดกระจายอยู่ตามท้องทุ่งนา นี่เลยค่ะ เนี่ยคือเถียงนาน้อยนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นภาพที่สวยแล้วก็แปลกตามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าข้าวโตเต็มที่นะคะ แล้วมาถ่ายเพื่อนๆชมในช่วงนั้นเนี่ย บอกเลยค่ะว่ามันจะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ได้บรรยากาศไปอีกบรรยากาศหนึ่ง เพื่อนๆเห็นไหมคะ นู่นค่ะ นั่นคือภูเขานะคะ เพชรบูรณ์เนี่ยเป็นเมืองในหุบเขาค่ะ จะมีภูเขาล้อมรอบนะคะ ใครที่ขับรถออกจากเมืองเพชรบูรณ์นะคะ จะต้องเจอภูเขาอย่างแน่นอนค่ะ อย่างถ้าจะออกไปทางภาคเหนือใช่ไหมคะ ก็จะต้องผ่านเส้นเขาค้อ แต่ถ้าจะไปทางภาคอีสานใช่ไหมคะ ก็จะต้องผ่านเส้นน้ำหนาวค่ะ เพื่อนๆคงจะเห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่า ทางเลี่ยงเมืองเพชรบูรณ์ของเรานี้ เป็นเส้นทางที่บรรยากาศดีดีใช่ไหมคะ หากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ ฝากข้อความไว้ใต้คลิป แล้วจะกลับไปเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ